สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกลยุทธ์การเทรดสั้นนะครับที่ใช้ง่ายได้ผลเร็วนะครับ คือ กลยุทธ์การเทรดแบบ scalping นั่นเองนะครับ ระบบแรกนะครับเราจะมาพูดถึงกลยุทธ์การเทรด scalping โดยใช้เส้น อี เอ็ม เอ นะครับสามเส้นประกอบกันนะครับ เส้นแรกคือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ห้าสิบ และก็หนึ่งร้อยนะครับ เราจะเทรดใน time frame ห้า นาทีนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะพูดถึงการ หาเทรนด์เดิมของมันนะครับ ว่า มันอยู่ในเทรนด์ไหนนะครับสองนะครับสิ่งที่เราจะยืนยันเทรนด์ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สามเส้นนี้นะครับเฉียงไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงนะครับ ตลาดที่มีลักษณะการเคลื่อนที่ออกข้างนะครับ แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยพันกันไปพันกันมาแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงแล้วก็เราจะไม่เทรดนะครับ เราต้องการเทรด นะครับที่มีลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยเรียงกันนะครับ แล้วก็มีระยะความห่างและความชันเนี่ยนะครับ พอดี สองนะครับ เราจะต้องให้ แท่งเทียนเนี่ยนะครับ มันยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ พูดถึงการเข้าเทรดนะครับ การเข้าเทรดของเรานะครับ เราจะรอนะครับให้ราคาเนี่ยนะครับ pull back กลับลงมาที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ หนึ่งนะครับ เรามองหาเทรนด์เดิมของเขานะครับ แล้วก็มองหาเส้น อี เอ็ม เอ เฉียงกันออก เฉียงและก็เรียงกันแบบนี้นะครับ สองนะครับ รอให้ราคาเนี่ยนะครับ กลับตัวลงมานะครับ ที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ สามนะครับ รอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ และจุดที่ราคาปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แท่งนั้นเราจะ เป็นสัญญาณเข้าซื้อของเรานะครับ เรานะครับจะหลีกเลี่ยงนะครับ เมื่อราคาเนี่ยนะครับ มันเคลื่อนที่ลงมาต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ เราจะยกเลิกการเทรดนั้นนะครับ หรือก็คือมันอาจจะเกิดการกลับเทรนนั่นเองนะครับ การออกนะครับ หรือการปิด position นะครับ เราจะเข้า buy เมื่อราคาปิดเนี่ยนะครับ มันเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า และ stop loss ของเราเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ การ take profit ของเราจะเอากำไรแค่ หนึ่งจุดห้า เท่าของระยะ stop loss ของเรานะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ หนึ่งนะครับ เราจะมองหาเทรนด์เดิมของมันนะครับ อ่า เป็นเทรนด์ลักษณะของขาขึ้นนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ เรียงกันแบบนี้นะครับ สองนะครับ รอให้ราคาเกิดการ pull back หรือการย่อกลับตัวลงมานะครับ และราคาเนี่ยนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ สามนะครับ รอราคากลับไปยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อราคาแท่งนั้นปิดนะครับ เราจะเข้าซื้อที่ราคาปิดนั้นเลยนะครับ และจุด stop loss ของเราก็อยู่ที่ประมาณเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ เอ้ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ take profit ของเราก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อ่ะ ก็ได้ดังภาพนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับ มองหาเทรนเดิมเป็นขาลงนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ เรียงตัวกันนะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่สองเนี่ยนะครับ เราก็จะรอให้ราคาเนี่ยเคลื่อนที่กลับขึ้นไปนะครับ หาเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ เราจะยังไม่เข้าเทรดเมื่อการกลับตัวนะครับ เราจะเข้าเทรดเมื่อ ราคาเนี่ยนะครับ กลับมานะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ จุดนั้นจะเป็นจุดเข้าเทรดของเรานะครับ จุด sell ของเรา Stop Loss ของเราก็จะอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ จังหวะ Take Profit ของเราเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าของระยะ Stop Loss เท่านั้นนะครับ ไม่หวังกำไรมากนะครับ ในการกลยุทธ์การเทรด Scalping นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ก็คือนะครับกลยุทธ์การเทรดที่ใช้ อาร์ เอส ไอ กับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยนะครับ เข้ามาใช้ร่วมกัน แล้วก็ ใช้ รูปแบบแท่งเทียนนะครับ ชื่อรูปแบบแท่งเทียนว่า engulfing นะครับ หรือการกลืนกินนะครับ เราสามารถใช้ indicator ช่วยนะครับ คือ indicator engulfing bullish นะครับ กับ engulfing bearish นะครับ ใน TradingView มีนะครับ อ่ะ โอเค มาพูดถึงการเทรดนี้นะครับ เราจะใช้ time frame แค่หนึ่งนาทีนะครับ เทรด setup ของเราก็คือนะครับ รอให้ราคาเนี่ยนะครับ ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และราคาเนี่ยนะครับ เกิดการกลืนกิน และ ราคานั้นจะต้องอยู่เหนือ อาร์ เอส ไอ ที่ ห้าสิบ นะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ขาลงก็เหมือนกันนะครับ เราจะรอให้ราคาเนี่ยนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ และเกิดสัญญาณ bearish engulfing แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับ อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ การออกนะครับ หรือการปิด position นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าซื้อนะครับ ตรงจุดที่เป็นราคา engulfing เรียบร้อยแล้วนะครับ จุด stop loss ของเราก็คือ low ของแท่งนั้นเลยนะครับ และจุด take profit ของเราก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่าของระยะ stop loss นะครับ โอเคนะครับ การเข้าเทรดนะครับ เราจะเข้าเฉพาะเมื่อราคาเนี่ยนะครับ อยู่เหนือกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เรียบร้อยแล้ว และเกิด bullish engulfing นะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ สัญญาณนี้เราจะยังไม่เข้าเทรดนะครับ เราจะเข้าเทรดก็ต่อเมื่อราคานะครับ ครบเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ คือเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับ อยู่เหนือ ห้าสิบ นะครับ และเกิดสัญญาณเป็น bullish engulfing นะครับ เราจะเข้า buy ตรงจุดนั้นนะครับ ระยะ stop loss ของเราก็คือ low ของแท่งนั้นเลยนะครับ low ของแท่งที่เราจะเทรดนะครับ แล้วก็ take profit ของเราเนี่ยก็อยู่แค่ หนึ่งจุดห้า เท่าของระยะ stop loss นะครับ เนี่ยนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ เทรดสั้นๆนะครับ ราคาจะเคลื่อนที่ไปต่อเนี่ยเราไม่สนใจละนะครับ ในขาลงก็เหมือนกันนะครับ มองหานะครับ ราคาที่อยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ และรอให้สัญญาณเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยเกิดการ bearish engulfing นะครับ และ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ เราจะเข้า sell ณแท่งนั้นเลยนะครับ เมื่อแท่งปิดเราจะเข้า sell แล้วก็ stop loss ของเราก็จะอยู่ low ของแท่งนั้นเลยนะครับ จุด take profit ของเราก็เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าหรือ สอง เท่าก็ได้นะครับ ห้า ทริปง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้การเทรด scalping ของเราดีขึ้นนะครับ หนึ่งนะครับ เราอย่าไปสนใจการเทรดทุกครั้งเมื่อเกิดสัญญาณนะครับ มันจะทำให้เรารวนเกินไปนะครับ เพราะสัญญาณเกิดขึ้นได้ตลอดครับ เราไม่ต้องกังวลว่าจะเทรดไม่ได้ทุกครั้งนะครับ มันจะทำให้เราการบริหารการเทรดเราเสียนะครับ สองนะครับ เรานะครับต้องไม่ overtrade นะครับ ใช้ความเสี่ยงที่เหมาะสมกับพอร์ตของเรานะครับ ความเสี่ยงนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเราก็ได้นะครับ สามนะครับ ควรรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดเทรดนะครับ การหยุดเทรดเนี่ยจะทำให้เราเป็นการฟื้นฟู mindset ของเรานะครับ ฟื้นฟูสติของเรา จะทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่สูญเสียการโฟกัสไปนะครับ ไม่สูญเสียสมาธินะครับ ถ้ารู้สึกสูญเสียสมาธิให้เราหยุดเทรดนะครับ การเทรดแบบ scalping เนี่ยนะครับ เมื่อเราเทรดดีนะครับ เราก็กลับเข้ามาเทรดอีกครั้งหนึ่ง สี่นะครับ เราควรใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำนะครับ การเทรด scalping เนี่ยนะครับ ระยะห่าง spread เนี่ยมีผลมากนะครับ เพราะว่าเราเก็บ pip แค่ไม่กี่ pip นะครับ แค่ระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ การใช้โบรกที่มี spread กว้างเนี่ยจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับ ห้านะครับ เทรดกับคู่ใดคู่หนึ่ง คู่เดียวก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเทรดหลายคู่นะครับ ในการเทรด scalping นี้นะครับ การเทรด scalping ควรโฟกัสที่คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ เพราะในคู่นั้นเนี่ยนะครับ จะเกิดสัญญาณการเทรดให้เราบ่อยมากนะครับ ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์การเทรด scalping สองรูปแบบนี้ที่เอามาแนะนำนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปลอง backtest ดูนะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับทางคลิปต้นต้นแบบของเราที่เราเอามานะครับ นี้เป็นงานแปลของต่างชาตินะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ